ก็ใส่อะไรได้อย่างครับ
อุ้ย โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับลูกพักนาโดนคนลุ่มน้ำนะครับ วันนี้เรามาที่อ่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดกลางคืน
เปลี่ยนไม้ด้วย
พอดีกลางวันในช่วงนี้น้ำมันยังไม่ลงจริงมันจะหาตัวยากมากนะครับ
ร้อนจัดด้วย
มันร้อนด้วยนะ ผิวเสีย <laughs> เดี๋ยววันนี้ ลุงพักมีแห่มานะนาโดนนะ
ชมัวครับ
เล่นของแรมเลยอ่ะโอเค
โรงแรม
นั่นน่ะ
นี่ใส่ทิ้งไว้เผื่อ
อ๋อเผื่อไว้พอดีมันมีเหยื่อเหลือไปสัปดาห์ก่อนนะครับทำเป็นก้อนไว้แข็งเป๊กเลยไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ใช่เยอะเลย เผื่อได้กับข้าว
<laughs> โอเคครับตามครับ นี่ครับสภาพ หมายมันจะเป็นบ่อทรายนะ จะโล่งๆหน่อย นี่นะโดนวางกับดักกุ้งไว้ละ ก็ใส่อะไรได้อย่างครับ หมายนี้คนเยอะมากครับกลางวันนี่แทบจะไม่มีที่จอดรถ
ครับลุงพักหวานเมื่อกี้
ที่หวานตัวนี้โดน
โอ้โหตะเพียน ใหญ่ไหมโอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เสือได้เลยตัวใหญ่อยู่ โอ้2-3 ตัวโหเยอะอยู่นะ โอ้ฝูงเลยเหรอ
สามตัว สามตัว
โอ้ย
ตัวอยู่เว้ย
ครับมันครับ
ตัวมีตัวอยู่
อีกตัวครับ
โอ
นู่นนู่น้นู่นโอ้
สี่ตัว
4ตัวครับปากนี้
อันนี้สี่ตัว
5ดิ
ไหน
<laughs> 1ตัวไง
ให้นั่นได้ก่อนละ
อ๋อ อ๋อครับ ปากนี้ได้4แต้ม ลุ้นต่อครับ ครับ ลุยปากของลุงพัก จวดไปแล้วครับ ดู ปลาอะไรปลาตอง
ต้อง มีได้ยังไง
โดดไปแล้ว <laughs> ปลาเล็กโดดออกไป
อาศัยช่วงชุลมุนนะ
<laughs> ไม้กับหินโอ้
ก้อนขนาดนี้
โอ้ยมีตัวอยู่นะ <laughs> แล้วมีหนึ่งตัวครับ โอ้ยสวยๆอยู่สวยๆอยู่ ตะเพียนนะเนาะ
เพียนขึ้นมาเล่น ตามหาด
ย้ายหมายครับ หลังจากไปไหนมานู้นมาตัวไม่ค่อยมี เห็นลุงพักว่าเจอของใหญ่ไปดูครับปลาเลยครับ ปลาอะไรลุงพัก เจอของใหญ่เหรอ ลุงพักว่าเจอของใหญ่ หลังจากย้ายมาหมายนู้น
ปลานิล
โอ
นี่ไง้
ย โอ้ โอ้ ใหญ่จริงครับ
โอ้นี่เกือบสองอะ
โอ้ย
แต่รู้อะ
อยู่เป็นคู่เลยเหรอเนี่ย
อยู่เป็นคู่อยู่เป็นคู่
โอ
โอ้ย
้ โหไซส์โตมากอะ
ใส่ยักษ์ใส่ยักษ์
ไซส์โลกว่า
น่าจะโลเกือบโลครึ่งประมาณนี้
ครับมาตอนคืนได้การอยู่ครับวันนี้
โอ้ใหญ่เนาะ
<laughs> นึกว่าจะไม่มีตัวแล้ว โอ้ย ใหญ่มากอะ
แหกมือแหกมือ
โอ
เกือบ
้ ไซส์ big เลย
จะเอาให้ได้เว้ยตัวนี้เว้ย
<laughs> แรงมันจัดแรงดีแรงดี ครับยกขึ้นโชว์นะครับ
นี่ครับ
โอ้ย
จะโอ้ยตัวนี้มันเอาให้ได้
โอ้แรงดีแรงดีอย่าแต่ปลาใส่กระชังครับตามต่อครับ
ไทย ได้
ถ่ายอยู่ กำลังถ่ายอยู่ โอ้ครับ ตัวนึงอะปลาอะไรปลาบู แต้มหนึ่งครับ ตะเพียนใหญ่อยู่
ตัวเนี้ยมันที่ชนอะ
ไม่ได้ลงน้ำฟรีครับ <laughs> ได้ตัวมาอยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใช้ได้เลยตัวนี้ เออ แล้วมีเงี้ยง
ดินดีแรงดีจัง นี่ครับตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ เก็บแต้มไหมครับคืนนี้ <laughs> ไซส์ใหญ่อยู่
นี่ครับ ให้เราโดนลองโชว์บ้าง นี่เห็นนะ ต้องกรีดมันให้ดีๆอ่ะตรงนั้นอ่ะ ไม่มีนะ นี่ครับสรุปปลารวมคืนนี้
<laughs>
โอ้โหปลานิล
อยู่ <laughs> ทีเดียวครับทีเดียว
โลกว่าโลครึ่งอะต้องมีนะ
โล ต้องมีอะโลครึ่งต้องมีอะ
โอ้ยใหญ่ใหญ่จริงอะ ก็มีปลาตะเพียนอีกจำนวนนึงครับนี่ครับ
ปลาตะเพียนก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะสองตัวดูดิ โอ้ฝ่ามือเหมือนกันนะ4 นิ้วอะ
สองตัวนี้ได้ทีละคู่เลยครับ นี่น่าจะเป็นร่องรอยการต่อสู้ ถือว่าหมานอยู่
มาวันนี้
ถึงจะฉิวเฉียดแต่ก็ยังหมานอยู่ครับ
เอาได้ครับวันนี้ จะได้ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ครับวันนี้ กว่าจะรอดแห้วได้ก็ต้องมาลุ้นเอาหมายสุดท้ายนะครับ
ครับ
มาได้เอาทีเดียวสองตัวเลยก็ถือว่าหมานอยู่
หมานอยู่
ถึงจะฉิวเฉียดก็เถอะ โอเคครับยังไงเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใหญ่ๆใหญ่ๆ